สนับสนุนโดย เดว่า Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา ThxCom แล้วก็ผมไอซ์พอพลพงษ์ประจักษ์ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่งาน Commart Thailand 2015 Summer Sale งานจะจัดขึ้น 19 ถึง 22 มีนาคม 2015 นะครับตัวงานเนี่ยจะมีการทำราคาลดราคากันแบบกระหน่ำ Summer Sale กันเลยนะครับตามชื่องานของเขา นะฮะงานก็จัดขึ้นที่เดิมครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์การเดินทางก็ แนะนำเลยนะฮะ MRT หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินสะดวกแล้วก็ไวที่สุด เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า 4 วันนี้ Promotion ของแต่ละบูธจะเป็นยังไงมีอะไรพิเศษไปดูพร้อมผมครับ เอาบูธแรกก่อนเลยนะครับก็คือบูธของ Deva Natural ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของ ThxCom ของเราตัวบูธนะครับจะจัดอยู่ตรงหน้าทางเข้าของตัวงานนะครับ Promotion ของ Deva Natural ใน 4 วันนี้มี 2 ตัวนะครับสำหรับการ์ดจอเอาตัวแรกก่อนเลยคือตัวนี้ครับ นี่เลย ซื้อ Leadtek GeForce GTX 960 ในราคา 6,980 บาทนะครับแถมฟรีตัวนี้ SSD Zeta King ขนาด 60 GB ไป 1 ตัว อย่าลืมนะครับ 6,980 บาทเท่านั้น แถมฟรีเลย ตัวที่ 2 ครับ เป็นการ์ดตัวนี้ Leadtek รุ่น Hurricane Overclock นะครับ GTX 970 ในราคา 11,980 บาท แถมตัวนี้ Zeta King ขนาด 120 กิกนะครับ อย่าลืมครับสำหรับตัวนี้ 11,980 บาท เร็วๆ รีบมาของมีไม่มาก แต่ก็มีไม่น้อย มีเหลือ จะเหลือกลับบ้านหรือเปล่าหรือยังไงนะครับรีบมาครับ 4 วันนี้จัดให้เต็มๆสำหรับ Deva Natural เดี๋ยวไปดูบูธอื่นต่อครับผม หลังจากที่เดินเข้ามาในงานแล้วนะครับผมอยู่ที่บูธ SVOA นะฮะผมขอเท้าความนิดนึง SVOA เนี่ยก่อตั้งแบรนด์มา 30 กว่าปีแล้ว ผมเกิดมาผมก็เห็นเลยนะครับรู้จักเลยกับแบรนด์นี้นะครับแล้วโดยประมาณ 15 ปีนะฮะที่ทาง SVOA เนี่ยมีการเริ่มต้นที่จะทำคอมพิวเตอร์เซ็ตขึ้นมานะครับหลายๆคนเมื่อก่อนเวลาจะซื้อคอมเครื่องนึงเนี่ย ก็ไม่มีหรอกนะฮะที่จะแบบไปซื้อบอร์ดมาชิ้นหนึ่ง CPU มาชิ้นหนึ่งแล้วมาประกอบรวมกันนะฮะก็ต้องมองคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับแล้ว SVOA ก็ยืนหยัดได้นะครับนานนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะซึ่งมันจะมี คู่แข่งหลายทางไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กเองก็ตามหรือว่าคอมพิวเตอร์แบรนด์อื่นๆนะครับรวมไปถึงการที่ หลายๆคน เลือกใช้การซื้อฮาร์ดแวร์มาประกอบเองเดี๋ยวผมลองคุยกับผู้รู้ดีกว่านะครับว่าทำไมปัจจัยอะไรที่ทำให้ SVOA ยังยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่กับคุณหงนะครับเดี๋ยวให้คุณหงพูดนิดนึงว่าทำไม SVOA ยังยืนหยัดอยู่ได้ ไงครับพี่
สิ่งที่ทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้จนถึงตอนนี้นะคะ ก็เพราะว่าเรามีปณิธานอันแรงกล้านะคะที่จะตอบสนองความต้องการนะคะของผู้บริโภคชาวไทยนะคะ
ครับ
ให้คนไทยเราเนี่ยได้มีของดีๆ ราคาคุ้มค่าประหยัดใช้กันค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือจุดเด่นนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้ SVOA ยืนหยัดอยู่ได้นะครับทีนี้เนี่ย ในงานวันนี้นะครับผมเห็นว่ามี Product นะครับที่เป็นคอมพิวเตอร์เซตเนี่ยประกอบเอาไว้อยู่แล้ว5รุ่นด้วยกันเดี๋ยวเชิญพี่หงแนะนำทีละตัวเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ก็วันนี้นะคะเราก็มีการนำ Product Highlight ของเรานะคะทั้งหมด
ครับผม
5 โมเดลนะคะ เข้ามาในงาน Commart เริ่มจากความต้องการ basic พื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นรุ่น basic ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาได้เลยค่ะ
ครับราคาไม่ถึงหมื่น
ใช่ราคาถูกมาก 8,600 บาทรวม VAT เราด้วยนะคะถูกมากๆเลย
ครับผม
อันนี้ก็คุ้มค่ากันไปน้องๆ นักเรียนนักศึกษาใช้ได้เลยค่ะ โปรแกรมพื้นฐานครบในรุ่นที่ 2 ที่เราเอามานะคะ ก็จะเป็นรุ่น
ครับ
SME Eco นะคะ
Eco
อันนี้ก็คือจะเหมาะกับ บริษัทห้างร้านขนาดเล็กนะคะที่ยังอาจจะแบบว่าไม่ต้องการเยอะมากๆ เพราะว่าเพิ่งจะลงทุนเนาะแต่ว่าฟังก์ชันในตัวนี้เนี่ยก็ใช้ได้ครบเลยนะ
ครับ ก็เน้นในเรื่องของการทำงาน
ใช่ทำงานออฟฟิศ
อ๋อทำงานในออฟฟิศ
ใช่สบายๆเลยค่ะ
ราคาไม่ถึงหมื่นเหมือนกัน
โอ้ดูดิ 9,500 เอง
ใช่ 9,500
ถูกมากเลยเนาะแต่ถ้าเราจะขยับกันมาอีกนิดนึงอะนะคะสำหรับบริษัทห้างร้านที่ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ
ครับผม ครับมีตังค์นิดนึง
นิดนึงนิดนึงก็จะเป็น SME Pro
ครับ
นะคะ ตัวนี้นี่ก็ทำงานได้ 24 ชั่วโมง 7 วันเลยนะคะเซตเป็นคอมพิวเตอร์ network ก็ได้
ได้เลย
ค่ะ โปรแกรม ต่างๆเนี่ยรองรับกราฟิกอะไรต่างๆ ได้หมดเลยโปรแกรม
ครับผม
Accounting Finance นะคะ ที่ระดับ Advanced เนี่ยก็ใช้ได้หมด
ครับก็คือทำงานเหนือขึ้นมาจากตัวที่2เมื่อกี้นิดนึง
ใช่ ราคาหมื่นต้นๆเองค่ะ
11,400ตัวถัดไปครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ Graphic Lover นะคะ
ครับผม
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานกราฟิกหนักๆ
เป็น workstation ได้ย่อม
ใช่ เช่นพวก AutoCAD โปรแกรม Photoshop อะไรต่างๆค่ะ
ครับ
ที่แบบใช้หนักๆเลยเนี่ย สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ทนทานแข็งแรงรับรองหายห่วงนะคะ
ครับผม
ฟังก์ชันขนาดนี้เนี่ยราคาแค่ 17,500 เท่านั้นเองแต่ว่านะรุ่นนี้พิเศษสุดๆอีกคือว่านอกจากจะมีบริการ onsite 1 ปี
ครับ ยังไงดี onsite ครับ
warranty 3 ปีแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วยังมี
ยังมีผ่อน 0% 10 เดือนด้วยค่ะ
0% 10 เดือน
ใช่ค่ะ
ครับผมตัวสุดท้ายครับพี่หงเป็นยังไงตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสเปคแรงที่สุดของเรานะคะ ชื่อว่ารุ่น Advanced นะคะ เป็น
Advanced
CPU Intel Core i7 นะคะ
ครับ
4790 ค่ะตัวนี้แรงแรงตัวนี้เนี่ยตอบสนองความต้องการทุกแบบที่เราอยากจะได้เลย
ก็ตัวแรงเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้งานออฟฟิศก็ได้นะคะทำกราฟิกก็ได้
ได้ครับ เล่นเกมก็ได้
เล่นเกมแบบชนิดสเปคเทพได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้นะคะ คุ้มมาก ๆ เลยที่ราคา 23,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นผ่อน 0% 10 เดือนด้วยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม SLA ยังยืนหยัดอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะฮะเพราะว่า เขาตอบโจทย์ตั้งแต่คนเริ่มต้นที่จะซื้อคอมในราคาที่ถูกไล่ขึ้นมาไต่ระดับขึ้นมาจนถึงระดับ advance นะครับก็ทำให้เรามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะทีนี้ครับมันจะมีอีกหนึ่ง part อีกหนึ่งส่วนที่ SVOA ทำก็คือเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า DIY ถูกไหมฮะ DIY สามารถ ให้เราเนี่ยหรือว่าลูกค้าทั่วไปเนี่ย เลือกสเปคได้เลย ประกอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามราคาตามจริงนะครับซึ่งในงานนี้มีด้วยประกอบกันให้เห็นเลยนะครับการประกอบก็ได้มาตรฐานราคาพิเศษกว่าข้างนอกด้วยเฉพาะในงานนี้นะฮะเดี๋ยวให้พี่หงพาเดินไปดูในส่วนของ DIY ด้วยไปเลยครับ จะเห็นว่ามี component หรือว่าอุปกรณ์ให้เลือกหลายแบบหลายสเปคด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะทีนี้วิธีการเลือกดูราคาการคำนวณเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวให้พี่หงทำให้ดู
ค่ะ
นะฮะ
เชิญมาทางนี้เลยค่ะ
ครับผม
ตรงนี้นะคะเราก็จะมีตัวคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นไฟล์ให้ลูกค้าได้เลือก ในนี้ก็จะมีรายการ component ทุกอันที่เราเอามานะคะ
ครับมีราคาด้วยชัดเจน
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อลูกค้ามาเลือกใน list ที่อยากได้นะคะ ว่าจะเอาตัวไหนบ้างเนี่ย
ครับ
สามารถเลือกออกเลือกเข้าเลือกรุ่นต่างๆ ตามพอใจนะคะ ก็จะมีการคำนวณราคาออกมาให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าคอม DIY ของคุณเครื่องนี้เนี่ยเป็นที่เท่าไหร่
พอเลือกสเปคเสร็จนะครับคำนวณเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยทีนี้ในเรื่องของการประกอบมันจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะฮะทาง FCOA เองเอาโรงงานมาตั้งไว้ที่งาน Commart ตรงนี้นะครับใครที่แบบเลือกสเปคเสร็จแล้วเลือกเคสเสร็จแล้วประกอบอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราก็มายืนดูได้เลยครับทีนี้เรื่องของขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวผมต้องถามผู้รู้อีกหนึ่งท่านนะครับตอนนี้อยู่กับพี่โหน่งนะครับสวัสดีครับพี่โหน่งครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญพี่โหน่งอธิบายเลยครับว่าการประกอบเป็นยังไงเชิญครับ
ครับก็สำหรับขั้นตอนการประกอบเครื่อง SUPC ของเราเนี่ยเรามีขั้นตอนการประกอบอยู่
ครับ
5 ขั้นตอนหลักๆนะขั้นตอนแรกก็เป็นการ pre-assembly นะก็คือการจัดเตรียมอุปกรณ์เตรียมความพร้อมในการประกอบก่อน
ครับ
แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการ main assembly นะก็คือการเป็นการประกอบจริงแล้ว
ครับ
นะเป็นคอมพิวเตอร์เลยหนึ่งตัว หลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีการ QC เครื่อง
ครับ
ในส่วนของ SV เนี่ยเรา QC 100% ทุกเครื่อง นะครับตรวจสอบคุณภาพทุกเครื่อง
ทุกเครื่องเลยนะฮะ
ทุกเครื่องเลยนะครับ แล้วก็หลังจากผ่านการ QC แล้วเนี่ยก็ไปสู่การ burn test
ครับ
เราต้องมีการ burn test เนี่ยอย่างน้อย 4 ชั่วโมงขึ้นไปนะว่าเครื่องของเราเนี่ยจำลองการใช้งานแล้วมันเสถียรไหมมันติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
เสถียรไหม โอเค
หลังจากนั้นถึงจะไป packing
ครับผม
นะ packing ซึ่งในโรงงานของเราเนี่ยเรามี มาตรฐานอยู่หลายตัวนะครับ อย่างเช่น ISO 9001 14,000 UL มกพวกนี้นะครับที่เราขอไว้ในการ
ครับ
ทำโรงงานตรงนี้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะสบายใจได้สำหรับมาตรฐานและก็คุณภาพของ SV ของเรานะครับ
นะฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของ SVOA ในวันนี้นะครับทำไมถึงยืนหยัดได้ก็รู้กันไปแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของ DIY ที่ SVOA ทำด้วยนะครับแล้วก็การที่เหมือนกับยกเอาโรงงานประกอบนะมาอยู่ในงาน Commart ตรงนี้เลย มาตรฐานเดียวกับโรงงานแน่นอนครับสำหรับคนที่มาเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมเซตหรือว่า DIY
ครับ
นะครับก็ขอบคุณพี่โหน่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ครับผมเดินมาถึงฮอลเล็กนะครับเป็นฮอของ JIB โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่ง JIB เนี่ยจะเป็น distributor รายใหญ่มี sub เยอะแยะมากมายมี product หลากหลายรูปแบบราคาก็พิเศษที่สำคัญครับเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับถ้าทำทั่วโลกได้คงทำไปแล้วนะฮะ เห็นบอกว่ามีโปรเด็ดๆเยอะแยะมากมายที่สำคัญก่อนเข้าบูธเขาเนี่ยมีแจก voucher ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเก็บเรียบเลยเดี๋ยวไปดูกัน โซนนี้นะครับใน JIB เหมือนเดิมจะเป็นโซนที่เอาใจสายเกมเมอร์นะครับเป็นชุด gaming gear มันจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังนะครับมีตั้งแต่ Razer TT Esport SteelSeries Cougar CM Storm Neolution Logitech นะครับจะขาดก็หนึ่งยี่ห้อเท่านั้นที่ผมไม่เห็นก็คือ สายสีเขียวนะครับสีเขียวๆเท่านั้นเองที่ผมไม่เห็นนะครับไปดูอย่างอื่นต่อฮะ ก็ในอาณาจักรของ JIB นะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนที่เป็น แบรนด์แต่ละแบรนด์นะฮะที่ JB มีขายนะฮะตอนนี้อยู่หน้าบูธ Gigabyte ครับถ้าเกิดเดินมาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่านี่คือ Gigabyte แน่นอน 1 คือตัวเคส ตัวนี้เขาเรียกว่า iBola อันนี้คือชื่อของมันเลยนะครับก็จะเป็นการเซตเครื่องที่ทีมงาน Gigabyte เขาเซตเอาไว้นะฮะส่วนเรื่องของ Promotion มันจะมีช่วง2ชั้น เอาชั้นที่ 1 ก่อนเลยนะฮะช่วงชั้นที่1นะครับก็จะมีการแจกเสื้อโปโล เสื้อยืด G1 Series แล้วก็มีหมวกแก๊ป4สีนะครับ จะได้อะไรก็อยู่ที่ว่าเราซื้ออะไรมานะฮะก็มาดูเอาว่า list ที่เราซื้อเนี่ยตรงกับการได้ของรางวัลแบบไหน อันนี้คือช่วงชั้นที่ 1 ส่วนชั้นที่ 2 ครับเป็นการจับ lucky draw นะฮะจับจากใบเสร็จใบเดิมนั่นแหละครับมี 3 อย่างให้ลุ้นรับนะครับอย่างแรกก็เป็นตัวนี้เลยนะครับแฟลชไดรฟ์นี่อยู่ในมือผมแล้ว นี่เลยอันนี้เลยเป๊ะๆเป็นแฟลชไดรฟ์ 3.0 นะครับ16 กิกมูลค่า 1,290 บาท อย่างที่2นะครับที่คุณอาจจะได้คือ mouse pad และอย่างที่ 3 ครับเป็น gift voucher จากทางเซ็นทรัล ก็ลองดูว่าจะจับได้อะไร อันนี้คือส่วนของ Gigabyte นะครับอย่าลืมครับตัวนี้ iBola เซตขึ้นมาเพื่อ Gigabyte โดยเฉพาะ ถัดมานะครับอันนี้คือทางเมนบอร์ด ASRock ASRock ก็จะมี Promotion คือเป็น 2 ต่อเหมือนกัน ต่อที่ 1 ครับ ถ้าเกิดคุณซื้อเมนบอร์ด ASRock ทุกรุ่นนะฮะคุณจะได้รับฟรีนะครับเป็นเสื้อยืดนะครับของทาง ASRock ต่อที่2อันนี้จะเยอะนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณซื้อคอมเซ็ตนะฮะหรือว่าเครื่องประกอบที่มีเมนบอร์ด ASRock อยู่ตั้งแต่ราคา 20,000 ขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้เป็นบัตรกำนัลนะครับจาก Lotus มูลค่า 500 ถ้าเกิดซื้อเครื่องราคา 30,000 ขึ้นไปแล้วมีบอร์ด ASRock คุณจะได้บัตรกำนัล Lotus 1,000 บาท และอีกอย่างหนึ่งครับพิเศษโคตรๆพิเศษสุดๆฮะซื้อบอร์ด ASRock ราคา 2,000 บาทขึ้นไปเอาใบเสร็จมาเลยนะฮะรับฟรีคีย์บอร์ดพร้อมเมาส์ของ Microsoft ฟรีทันทีฮะอันนี้คือส่วนของ ASRock นะฮะลองมาดูกัน ถัดมาครับ สุดท้ายตรงนี้ นะฮะยังไม่สุดท้ายครับ อันนี้คือของ msi ถ้าเกิดซื้อเมนบอร์ด X99 นะครับแลกฟรีเป็นเสื้อแจ็คเก็ต msi มูลค่า 1,299 บาท นะครับแล้วก็ถัดไล่ลงมาเลยครับ ก็จะมีทั้งแจก USB 3.0 32 กิกโอ้อันนี้เยอะเลย แลกฟรี T-shirt มูลค่า 450 บาท แล้วก็หมวก msi มูลค่า 250 บาท อันนี้คือเป็นของนะครับที่เกิดคุณซื้อในงาน คุณเอาใบเสร็จ msi มานะฮะคุณเอาของ msi มาเอามาแลกตรงนี้ สุดท้ายครับ เป็น Asus วันนี้ Asus ยิ่งใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นการเอาเคสของทาง Corsair รุ่น 900D นะครับ เป็นการโมจาก คุณเจงกิ นะฮะเจ้าของร้านชื่อดังหนึ่งร้านนะครับ โมเคสตัวนี้เขาชื่อว่า 900D กัปตันอเมริกานะครับก็ใกล้แล้วใกล้เปิดตัวแล้ว เดือน เมษาพฤษภา นะฮะสำหรับกัปตันอเมริกา เป็นการเซ็ตชุดน้ำอลังการนะครับ Promotion ของ Asus เมื่อซื้อ Asus Mainboard นะครับคุณก็จะได้เสื้อพร้อมกับเมาส์ของ Neolution เป็น gaming mouse นะฮะ นะครับถัดลงมานะครับตัวนี้ถ้าเกิดซื้อกราฟิกการ์ดหรือว่าการ์ดจอ ก็จะได้เสื้อ Strix ของทาง Asus สวยงาม นะฮะ แล้วก็จะมีการแจกนะครับสำหรับ 50 คนแรกที่ซื้อเมนบอร์ดหรือว่าการ์ดจอ คุณจะได้แรมไปเลยครับ4 กิกจากทาง Kingston ก็จะคล้ายๆกันนะฮะมีการซื้อเมนบอร์ดซื้อการ์ดจอ คุณก็จะได้แถมไปนะครับ ในเรื่องของเสื้อ ของเมาส์นะฮะมีแจกแรมสำหรับ 50 ท่านแรกที่ซื้อบอร์ดกับการ์ดจอ ต้องลองมาดูนะฮะต้องลองมาดูว่าเขาแจกอะไรคุณจะซื้ออะไร อยากได้อะไรก็จัดการเอา ซื้อตามที่เขาจะแจกนะครับ อันนี้คือในส่วนของบูธ JAB ในวันนี้ครับผม อีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับสำหรับโซน C นอกฮอนะฮะโซน C ตรงนี้จะมีบูธ S p r e x อยู่นะครับผมเห็นแล้วผมเดินผ่านรู้สึกเฮ้ยคิดได้ยังไงนะฮะกับการแจกของแบบนี้ เอาง่ายๆเลยนะฮะสำหรับโปรจากทาง S p r e x ถ้าคุณซื้อของนะฮะที่บูธ S p r e x ในงาน Commart ครั้งนี้นะครับซึ่งมันจะเหลือเวลาอีก 3 วัน ซื้อของเนี่ย 4 อย่างไม่ว่าจะเป็นเคสบวกการ์ดจอ บวกบอร์ด บวกเมาส์ บวกคีย์บอร์ด รวมกันได้ 4 อย่างขั้นต่ำนะฮะใน 1 บิล รับไปเลยครับ ตัวนี้ นี่เลย ใหญ่ ๆ แบบนี้บิ๊กเบิ้มอลังการนะฮะ เติมลม เติมลมนิดนึงนะครับ รับไปเลยมือฉีดน้ำมูลค่าหลายร้อยนะฮะ ง่ายๆ อันนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมเห็นว่า เอ้ย แจ๋วเด็ดนะครับ ผมได้กลับบ้านหนึ่งตัวเดี๋ยวไปแจก แต่ใครที่อยากได้ก่อน มาประกอบเครื่องที่นี่มาซื้อของที่นี่ 4 อย่างใน 1 บิลเชิญครับ และนี่คือ Promotion บางส่วนเท่านั้นครับ ที่ผมหยิบยกให้ดูนะฮะจากงาน Commart Thailand 2015 Summer Sale ครั้งนี้ ยังคงเหลือเวลาอีก 3 วันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องรีบมาฮะเพราะว่าแต่ละบูธแต่ละที่เนี่ยเขาจัดกิจกรรมแบบลดแลกแจกแถมกันทุกบูธเลยนะครับรีบมานะฮะอย่าลืม เดี๋ยวผมมีของรางวัลนะครับ ผมได้มาจากงานนี้ค่อนข้างที่จะมากหลายชิ้นเลย ติดตามที่หน้าเฟซนะครับว่าผมจะเล่นอะไรแจกอะไรยังไงนะครับหน้าแฟนเพจ Facebook ของเรากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe วิดีโอด้วย ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟัง และสุดท้ายนี้ขอบคุณคอมพิวเตอร์ครับที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom.com สวัสดีครับ